วันที่สองนะครับ การเปิดตู้ที่ให้บูชาวัตถุมงคลนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม ศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคณะกรรมการนะครับ ผู้ใหญ่มานพแสงอรุณนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่เบิร์ดนะครับ พี่พี่สุริยันนะครับ ก็มีพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์โสพลรัตนปัญญานะครับ เจ้าวัดวัดบันดอนนะครับ ก็เป็นสักขีพยานนะครับในการนับนะครับ เราจะใช้เงินนี้ในการบำเพ็ญกุศลให้กับหลวงปู่พระครูประกาศวรธรรมนะครับ ก็เป็นศิษยานุศิษย์ทั้งสามท่านนะครับ เป็นศิษย์รุ่นใหญ่นะครับ ก็ผู้ใหญ่เบิร์ดนะครับ รุ่นแรกนะครับ รุ่นสองก็ผู้ใหญ่นบครับ รุ่นสามก็พี่สุริยันนะครับ อันนี้ทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ โดยเจตนาที่บริสุทธิ์นะครับ เราก็โปร่งใสนะครับ นับ เงินเราก็นับให้เห็นกันเลยนะครับว่า มียอดบูชาวัตถุมงคลนะครับ ที่ เอาไว้จัดงานให้หลวงปู่นะครับ เพราะว่าเราไม่มีปัจจัยจะจัดงานนะครับ ก็อย่างดีนะครับ ที่มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ไว้จัดงานนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ มาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ จองได้นะครับ วันที่สิบห้านี้จะมีพระ สวดมาติกาบางสกุลหนึ่งร้อยรูปนะครับ แล้วก็มีพระที่เถรานุเถระนะครับสิบห้ารูปนะครับ ก็เชิญเชิญนะครับ ร้อยรูปก็องค์ละสามร้อยบาทมาแจ้งความจำนงแจ้งความประสงค์ได้ที่ผู้ใหญ่เบิร์ดหรือผู้ใหญ่นบได้เลยนะครับ หรือว่าจะแจ้งเป็นเจ้าภาพต่างๆนะครับ ใน การ บำเพ็ญกุศลให้หลวงปู่ร้อยวันนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาล่วงหน้าได้นะครับโรงทานต่างๆนะครับ วันที่สิบห้าก็ขอเชิญนะครับ มาร่วมเป็นโรงทานด้วยนะครับ ตอนนี้ก็นับ ปัจจัยนะครับ ที่บูชาวัตถุมงคลนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่หลวงปู่ท่านพุทธาภิเษกเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ แล้วท่านก็ อยู่ในห้องท่านนะครับ ท่านก็ไม่ได้เสกรอบเดียวแน่นอนนะครับ ท่านก็สวดมนต์ทำวัดหน้าวัตถุมงคลนะครับ เข้มแข็งแน่นอนครับ มีเกศาหลวงปู่องค์ละสองร้อยบาท พิมพ์ธรรมดาไม่มีเกศาไม่มีตะกรุดก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ หลังจากวันที่สิบห้านะครับ เดี๋ยวคุยกับกรรมการอีกทีนะครับ ระบบการท่านที่ต้องการวัตถุมงคลนะครับ ถ้ายังไม่หมดนะครับ แต่สำหรับองค์พิเศษเนี่ยเหลือน้อยเต็มทีนะครับ ที่มีตะกรุดและมีเกศานะครับ มวลสาร ต่างๆนะครับ ก็เหลือน้อยแล้วนะครับ องค์ละสองร้อยบาทนะครับ เหลือน้อยมากนะครับ ท่านที่ต้องการเช่าบูชาก็มาได้นะครับ ที่วัดตอนสวดอภิธรรมตอนเย็นนะครับ วันพรุ่งนี้และวันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็มีงานทั้งวันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่สี่โมงเช้านะครับ แล้วก็ถวายเพลแล้วก็ชักพระธิกาบังสกุล แล้วก็เก็บองค์หลวงปู่ไว้ร้อยวัน แล้วก็มีพิธีพระราชทานเพลิงนะครับ ที่สังขารของท่านนะครับ ก็เดี๋ยวใกล้ๆวันก็คุยกันอีกทีนะครับ
อันนี้พัน พันสิบ
เท่าไหร่ครับผม
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับสำหรับวันที่สองนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็
บอกไม่ทัน
ครับอนุโม
หมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบ
อนุโมทนาด้วยนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เดี๋ยวเราเขียนเขียนซองนะครับเราก็ถ่ายรูปเป็นหลักฐานนะครับ ก็มีพระเดชพระคุณท่าน พระครูโสภณรัตนปัญญานะครับเจ้าวัดวัดป่าบ้านดอนศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ผลนะครับก็เป็นสักขีพยานให้ด้วยนะครับ
นี่ไง